สตีฟ วอซเนียก เกิดวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม สำหรับผมแล้วการประดิษฐ์คิดค้นคือทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับ ตอนเด็กๆ ผมเคยอ่านเรื่องราวเกี่ยวกับผู้คนที่ประดิษฐ์อุปกรณ์ต่างๆ เพื่อแก้ปัญหา ดักจับมนุษย์ต่างดาว และบินออกสู่อวกาศ ซึ่งก็เหมือนกับเด็กๆทั่วไป ผมเคยพูดว่า ผมอยากเป็นหนึ่งในคนที่คิดค้นสิ่งใหม่ๆ และก้าวไปในทิศทางใหม่ๆ บ้างจัง สตีฟ วอซเนียก เป็นผู้คิดค้นคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล หรือ พี ซี และก่อตั้งบริษัท Apple Computer Incorporated ร่วมกับสตีฟ จ็อบส์ การเปิดตัวคอมพิวเตอร์ Apple One และ Apple ทู ถือเป็นก้าวสำคัญในการเริ่มต้นอุตสาหกรรมคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล วอซเนียกเติบโตที่เมืองซานโฮเซ รัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นศูนย์กลางของซิลิคอนวัลเลย์ และมีความหลงใหลในคณิตศาสตร์ และอิเล็กทรอนิกส์มาตลอดชีวิต เขาเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยโคโลราโดโบลเดอร์ เป็นเวลาสั้นๆ ก่อนจะกลับไปยังพื้นที่อ่าวซานฟรานซิสโก และเข้าศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย เบิร์กลีย์ หลังจากทำงานในบริษัทอิเล็กทรอนิกส์ขนาดเล็กหลายแห่ง วอซเนียกได้เข้ารับตำแหน่งนักออกแบบเครื่องคิดเลข ที่บริษัทฮิวเลตต์แพ็คการ์ด อาชีพก่อน Apple วอซเนียก ในปี หนึ่งเก้าหกเก้า วอซเนียกกลับมายังบริเวณอ่าวซานฟรานซิสโก หลังจากถูกไล่ออกจากมหาวิทยาลัยโคโลราโดโบลเดอร์ในปีแรกของเขา เนื่องจากแฮกระบบคอมพิวเตอร์ของมหาวิทยาลัย เขาลงทะเบียนเรียนใหม่ที่วิทยาลัยเดออันซา ในคูเปอร์ติโน ก่อนที่จะโอนไปยังมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเบิร์กลีย์ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ในเดือนมิถุนายนของปีนั้น สำหรับโครงการวิศวกรรมที่เรียนรู้ด้วยตนเอง วอซเนียกได้ออกแบบและสร้างคอมพิวเตอร์เครื่องแรกของเขา ด้วยเพื่อนของเขา บิน เฟอร์นันเดส ก่อนที่จะมีไมโครโปรเซสเซอร์ หน้าจอ และแป้นพิมพ์ที่มีประโยชน์ และใช้บัตรเจาะรูและชิป ที ที แอล เพียง ยี่สิบ ตัวที่คนรู้จักบริจาค พวกเขาตั้งชื่อมันว่า ครีมโซดา ตามชื่อเครื่องดื่มโปรดของพวกเขา นักข่าวหนังสือพิมพ์คนหนึ่ง เหยียบสายไฟ และทำให้คอมพิวเตอร์ระเบิด แต่นั่นกลับกลายเป็นสิ่งที่วอซเนียกใช้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับความคิดของเขาในอีก ห้า ปีต่อมา กับคอมพิวเตอร์ Apple หนึ่ง และ Apple สอง ก่อนที่จะมุ่งความสนใจไปที่ Apple เขาทำงานที่ Hewlett Packard เอช พี ซึ่งเขาออกแบบเครื่องคิดเลข ในช่วงเวลานี้เองที่เขาลาออกจากมหาวิทยาลัยเบิร์กลีย์และผูกมิตรกับสตีฟ จ็อบส์ วอซเนียกได้รับการแนะนำให้รู้จักกับจ็อบส์โดยเฟอร์นันเดส ซึ่งเข้าเรียนที่โรงเรียนมัธยมโฮมสเตดพร้อมกับสตีฟ จ็อบส์ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง จ็อบส์และวอซเนียกกลายเป็นเพื่อนกัน เมื่อจ็อบส์ทำงานช่วงฤดูร้อนในบริษัทเกมอาร์เคดอาทาริในลอสกาตอส แคลิฟอร์เนีย เขาได้รับมอบหมายให้สร้างแผงวงจรสำหรับวิดีโอเกมอาร์เคด Breakout ตามที่โนลาน บุชเนล ผู้ร่วมก่อตั้งอาทาริได้กล่าวไว้ อาทาริเสนอเงิน หนึ่งร้อย ดอลลาร์ เท่ากับ เจ็ดร้อยแปด ดอลลาร์ ในปี สองพันยี่สิบสี่ สำหรับชิปทุกชิปที่ถูกนำออกจากเครื่องคอมพิวเตอร์ จ็อบส์มีความรู้เกี่ยวกับการออกแบบแผงวงจรเพียงน้อย และทำข้อตกลงกับวอซเนียกเพื่อแบ่งค่าธรรมเนียมให้เท่าเทียมกัน หากวอซเนียกสามารถลดจำนวนชิปได้ ห้าสิบ ชิป โดยการใช้แรมสำหรับการแสดงอิด ความจริงที่ตัวอย่างต้นแบบนี้ไม่มีกลไกการให้คะแนนหรือการใช้เหรียญ หมายความว่าตัวอย่างต้นแบบของวอซเนียกไม่สามารถใช้งานได้ จ็อบส์ได้รับโบนัสเต็มจำนวนไม่ว่าจะอย่างไร จ็อบส์บอกกับวอซเนียกว่า อาทาริให้พวกเขาเพียง เจ็ดร้อย ดอลลาร์ และส่วนแบ่งของวอซเนียกคือ สามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ เท่ากับ สองพันห้าร้อย ดอลลาร์ ในปี สองพันยี่สิบสี่ วอซเนียกไม่ได้ทราบถึงโบนัสที่แท้จริง ห้าหมื่น ดอลลาร์ เท่ากับ สามหมื่นห้าพันสี่ร้อย ดอลลาร์ ในปี สองพันยี่สิบสี่ จนกระทั่งอีก สิบ ปีต่อมา แม้จะผิดหวังก็ตาม เขากล่าวว่า หากจ็อบส์บอกกับเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้ และบอกว่าเขาต้องการเงิน วอซเนียกก็คงจะให้เงินเขาไป ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า วอซเนียกได้เริ่มออกแบบและพัฒนาคอมพิวเตอร์ที่ทำให้เขามีชื่อเสียงในที่สุด คือ Apple หนึ่ง ด้วย Apple หนึ่ง วอซเนียกทำงานเป็นส่วนใหญ่เพื่อสร้างความประทับใจให้กับสมาชิกคนอื่นของ Homebrew Computer Club ซึ่งตั้งอยู่ที่พาโลอัลโต ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่มีงานอดิเรกทางอิเล็กทรอนิกส์ในท้องถิ่นที่สนใจในการคำนวณ สมาคมนี้เป็นหนึ่งในศูนย์กลางสำคัญหลายแห่งที่สร้างยุคของนักส่งครับแบบคนแฮกอยู่บ้าน ในลักษณะแฮกตามบ้านของตนเอง ซึ่งสร้างอุตสาหกรรมไมโครคอมพิวเตอร์ในอีกหลายทศวรรษต่อมา แตกต่างจากการออกแบบโฮมบรูแบบกำหนดเองอื่นๆ Apple มีความสามารถในการสร้างวิดีโอที่เป็นมิตรต่อการใช้งานที่ดึงดูดฝูงชนเมื่อเปิดตัว ซาวตา วอซเนียกยังได้สร้างคอมพิวเตอร์สมมุติที่ชื่อว่าซาวตาขึ้นมาด้วย อดัมส์ คูชับกี้ และแรนดี้ วิกินตัน ช่วยเขาสร้างคอมพิวเตอร์รุ่นนี้ขึ้นที่งาน West Coast Computer Conference ซึ่งเป็นการล้อเลียนคอมพิวเตอร์อัลแตร์ แปดพันแปดร้อย ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในขณะนั้น สตีฟ วอซเนียกคิดชื่อนี้ขึ้นมาว่า บริษัทไซล็อกได้ออกโปรเซสเซอร์ที่เข้ากันได้ซึ่งพวกเขาเรียกว่า แซด แปดสิบ บริษัทไม่กี่แห่งที่ใช้ชิปนี้กำลังสร้างแบรนด์โดยใช้ชื่อเรียกทางการว่า Z เช่น คอมพิวเตอร์ Z หรือ Z-Node หรือคำอื่น ๆ ที่คล้ายกัน วอซเนียกตัดสินใจเล่นตลกโดยการพิมพ์โบรชัวร์ สองหมื่น ฉบับ ตามที่มีในวิดีโอ YouTube ชื่อ วิดีโอหายากของสตีฟ วอซเนียกจากปี หนึ่งเก้าแปดสี่ พูดคุยเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ การร่วมมือ Apple และ Mac ถ่ายทำที่งานสมาคมคอมพิวเตอร์ในคลีฟแลนด์ ของผลิตภัณฑ์ปลอมที่ชื่อว่าเซาแต พร้อมกับคำอธิบายอย่างสุดยอดของคอมพิวเตอร์ที่สามารถแก้ปัญหาทุกอย่างในโลกได้ วอซเนียกได้โฆษณาผลิตภัณฑ์ต่างๆ รวมทั้งเวอร์ชันเบสิกที่ชื่อว่า Basic ที่มีคุณสมบัติในการกำหนดภาษาของตัวเอง ซึ่งเราเรียกคุณสมบัตินี้ว่า personality เพื่อให้โฆษณาดูน่าเชื่อถือ เขายังใส่เครื่องหมายการค้าปลอม และฉลากการจัดส่งของ มิตส์ ซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตอัลแตร์ วอซเนียกไม่คิดว่านี่จะเป็นปัญหา เพราะเขาได้ยืนยันไว้ก่อนแล้วว่า มิตส์จะไม่เข้าร่วมงาน แต่หลังจากนั้นมาปรากฏว่ามีตัวแทนจากมิตส์เข้าร่วมงานด้วย และได้ขโมยโบรชัวร์ปลอมไปจำนวนมาก เขายังตรวจสอบให้แน่ใจว่า ในบทความนั้นมีคำพูดปลอมของเอ็ด โรเบิร์ตส์ ประธานมิตส์ในขณะนั้น ซึ่งสะกดชื่อบริษัทคู่แข่งโปรเซสเซอร์เทคโนโลยี เมื่อพิจารณาตัวอักษรตัวแรกของทุกคำ ซึ่งทำให้แน่ใจว่าบทความนั้นจะไม่ถูกติดตามกลับไปที่ตัวเขา สตีฟ จ็อบส์ เพื่อนสนิทของวอซเนียกในขณะนั้น ได้รับโบรชัวร์นี้ เขาหลงใหลในโบรชัวร์นั้น และถึงกับภูมิใจที่ Apple สอง เหนือกว่าเซาตา ในตารางเปรียบเทียบ แต่อย่างไรก็ตาม เช่นเดียวกับหลายคน เขาไม่รู้ว่าวอซเนียกเป็นคนสร้างโบรชัวร์นี้ขึ้นมา จนกระทั่งวอซเนียกได้มอบโบรชัวร์ที่ใส่กรอบ ให้เขาเป็นของขวัญวันเกิดในปี หนึ่งเก้าแปดห้า การก่อตั้งและความสำเร็จของ Apple วอซเนียกได้ออกแบบผลิตภัณฑ์แรกของ Apple คือคอมพิวเตอร์ Apple หนึ่ง และ สอง และเขาก็ยังช่วยออกแบบ Macintosh ด้วย เนื่องจากเขาต้องการใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ แต่พวกมันยังไม่มีอยู่ ย้อนกลับ ซี เอ็น บี ซี ระหว่างวอซกับจ็อบ วอซคือนักคิดและนักประดิษฐ์ ส่วนสตีฟ จ็อบส์คือนักการตลาด สตีฟ วอซเนียกในปี สองพันสิบ วันที่ หนึ่ง มีนาคม หนึ่งเก้าเจ็ดหก วอซเนียกได้ออกแบบพื้นฐานของคอมพิวเตอร์ Apple หนึ่ง เสร็จสมบูรณ์แล้ว เขาเป็นผู้ออกแบบฮาร์ดแวร์ การออกแบบแผงวงจรและระบบปฏิบัติการของคอมพิวเตอร์เพียงคนเดียว ดั้งเดิม วอซเนียกได้เสนอการออกแบบต่อ เอช พี ขณะที่ทำงานอยู่ที่นั่น แต่ถูกบริษัทปฏิเสธถึง ห้า ครั้ง
จากนั้น จ็อบส์จึงแนะนำให้วอซเนียกเริ่มต้นธุรกิจของตนเอง เพื่อสร้างและขายแผงวงจรพิมพ์เปล่าของ Apple หนึ่ง ตอนแรกวอซเนียกค่อนข้างสงสัย แต่หลังจากนั้นจ็อบส์ก็ได้โน้มน้าววอซเนียกว่า แม้ว่าพวกเขาจะไม่ประสบความสำเร็จ พวกเขาก็ยังสามารถบอกลูกหลานได้ว่า พวกเขามีบริษัทเป็นของตนเอง เพื่อหาเงินที่ต้องการเพื่อสร้างแผงวงจรชุดแรก วอซเนียกจึงขายเครื่องคิดเลขวิทยาศาสตร์ เอช พี ของเขา ไวรัสจ็อบส์ขายรถตู้ Volkswagen ของเขา วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า จ็อบส์และวอซเนียกได้ก่อตั้งบริษัท Apple Computer ซึ่งเปลี่ยนชื่อเป็น Apple Incorporated ร่วมกับโรนัลด์ เวน หัวหน้าฝ่ายบริหาร ซึ่งเข้าร่วมในบริษัทใหม่นี้เพียงชั่วขณะ ทั้งสองตัดสินใจใช้ชื่อว่า Apple ไม่นานหลังจากที่จ็อบส์กลับมาจากโอเรกอน และได้เล่าเกี่ยวกับช่วงเวลาที่เขาใช้ในสวน Apple ที่นั่นให้กับวอซเนียกฟัง หลังจากที่บริษัทถูกก่อตั้งแล้ว จ็อบส์และวอซเนียกก็ได้ไป Homebrew Computer Club เป็นครั้งสุดท้าย เพื่อนำเสนอ Apple หนึ่ง ในเวอร์ชั่นที่ประกอบเสร็จแล้ว พอล เทเรลซึ่งกำลังเปิดร้านคอมพิวเตอร์ใหม่ ในเมืองเม n เทนวิวที่ชื่อว่า Byte Shop ได้เห็นการนำเสนอและประทับใจกับเครื่องคอมพิวเตอร์ เทเรลจึงบอกกับจ็อบส์ว่าเขาจะสั่งซื้อ Apple หนึ่ง ห้าสิบ เครื่อง และจ่ายเงิน ห้าร้อย ดอลลาร์ เท่ากับ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ ดอลลาร์ ในปี สองพันยี่สิบสี่ ต่อเครื่องเมื่อได้รับสินค้าแล้ว แต่ต้องเป็นแบบประกอบเสร็จแล้วเท่านั้น เพราะเขาไม่สนใจในการซื้อแผงวงจรพิมพ์เปล่า
ในเดือนพฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยสิบเก้า จ็อบส์และวอซเนียกได้รับเงินทุนจำนวนมากจากผู้จัดการฝ่ายการตลาดผลิตภัณฑ์ และวิศวกรของ Intel ซึ่งในขณะนั้นเกษียณอายุแล้วครึ่งหนึ่ง ตามคำขอของมาร์คูลา วอซเนียกลาออกจากงานที่ เอช พี และกลายเป็นรองประธานที่รับผิดชอบการวิจัยและพัฒนาที่ Apple Apple One ของวอซเนียกนั้นคล้ายกับ Altair แปดพันแปดร้อย ซึ่งเป็นไมโครคอมพิวเตอร์เครื่องแรกที่วางจำหน่ายในเชิงพาณิชย์ ยกเว้นว่า Apple One ไม่มีการเตรียมการสำหรับการ์ดขยายภายใน ด้วยการ์ดขยาย Altair สามารถเชื่อมต่อกับเทอร์มินัลคอมพิวเตอร์และตั้งโปรแกรมในภาษาเบสิกได้ ในทางตรงกันข้าม Apple One เป็นเครื่องสำหรับงานอดิเรก การออกแบบของวอซเนียกประกอบด้วย ซี พี ยู ราคา ยี่สิบห้า ดอลลาร์ บนแผงวงจรเดียวที่มีรอม สองร้อยห้าสิบหก ไบต์ แรม สี่ เค หรือ แปด เค ไบต์ และตัวควบคุมจอแสดงผล สี่สิบ ตัวอักษร โดย ยี่สิบสี่ แถว คอมพิวเตอร์เครื่องแรกของ Apple ไม่มีเคส แหล่งจ่ายไฟ คีย์บอร์ด และจอภาพ ซึ่งเป็นส่วนประกอบที่ผู้ใช้ต้องจัดหาเอง ในที่สุดคอมพิวเตอร์ Apple One ก็ถูกผลิตออกมาทั้งหมดประมาณ สองร้อย เครื่อง หลังจากความสำเร็จของ Apple วัน วอซเนียกได้ออกแบบ Apple ทู ซึ่งเป็นคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลเครื่องแรก ที่มีความสามารถในการแสดงกราฟิกสี และมีภาษาโปรแกรมเบสิกในตัว ด้วยแรงบันดาลใจจากเทคนิคที่อาตาริใช้จำลองสีในเกมอาร์เคด วอซเนียกพบวิธีการใส่สีลงในระบบ เอ็น ที เอส ซี โดยใช้ชิปราคา หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ ในขณะที่สีในระบบ PAL เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุ เมื่อมีจุดปรากฏบนเส้น และเขากล่าวว่าจนถึงทุกวันนี้เขายังไม่รู้ว่ามันทำงานอย่างไร ในระหว่างขั้นตอนการออกแบบ จ็อบส์โต้แย้งว่า Apple ทู ควรมีช่องเสียบขยาย สอง ช่อง ในขณะที่วอซเนียกต้องการ แปด ช่อง หลังจากการโต้เถียงกันอย่างดุเดือด ซึ่งวอซเนียกขู่ว่า จ็อบส์ควรไปหาคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ พวกเขาจึงตัดสินใจใช้ช่องเสียบ แปด ช่อง จ็อบส์และวอซเนียกเปิดตัว Apple ทู ในงาน West Coast Computer Fair เมื่อเดือนเมษายน พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด บทความแรกของวอซเนียกเกี่ยวกับ Apple ทู ตีพิมพ์ในนิตยสาร Byte ในเดือนพฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด มันกลายเป็นหนึ่งในคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลที่ผลิตจำนวนมากที่ประสบความสำเร็จอย่างมากเครื่องแรกในโลก วอซเนียกยังได้ออกแบบ Floppy Disk Drive Disk ทู ซึ่งวางจำหน่ายในปี พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด โดยเฉพาะเพื่อใช้กับ Apple ทู เพื่อทดแทนระบบบันทึกเทปคาสเซ็ตที่ช้ากว่า ในปี พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม Apple ได้เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ และมีกำไรทางการเงินมหาศาลในทันที ทำให้ทั้งจ็อบส์และวอซเนียกกลายเป็นมหาเศรษฐี Apple ทรี ซึ่งเป็นรุ่นต่อจาก Apple ทู ที่วางจำหน่ายในปีเดียวกันนั้น ประสบความล้มเหลวทางการค้า และถูกยกเลิกการผลิตในปี พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด วอซเนียกระบุว่า Apple ทรี มีปัญหาฮาร์ดแวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และสาเหตุหลักของปัญหาเหล่านี้ คือ system นี้ถูกออกแบบโดยฝ่ายการตลาดของ Apple ซึ่งแตกต่างจากโครงการที่ขับเคลื่อนโดยวิศวกรรมของ Apple ก่อนหน้านี้ ในช่วงแรกของการออกแบบ และพัฒนาเครื่อง Macintosh รุ่นแรก วอซเนียกมีอิทธิพลอย่างมากต่อโครงการนี้ ร่วมกับเจฟ รัสกิน ผู้คิดค้นคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ ต่อมาได้ตั้งชื่อว่า Macintosh หนึ่งสองแปด เค ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลเครื่องแรกในตลาดมวลชน ที่มีส่วนติดต่อผู้ใช้แบบกราฟิก และเมาส์ในตัว นอกจากนี้ Macintosh ยังได้เปิดตัวอุตสาหกรรมการจัดพิมพ์บนเดสก์ท็อป ด้วยการเปิดตัว Apple Laserlight ซึ่งเป็นเครื่องพิมพ์เลเซอร์เครื่องแรกที่ใช้กราฟิกแบบเวกเตอร์ ในการสัมภาษณ์ปี สองพันสิบสาม วอซเนียกกล่าวว่า ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด สตีฟ จ็อบส์เข้ามาดูแลโครงการนี้อย่างแท้จริง เมื่อผมประสบอุบัติเหตุเครื่องบินตก และไม่ได้อยู่ที่นั่น ชีวิตส่วนตัว วอซเนียกอาศัยอยู่ที่เมืองลอสกาโตส รัฐแคลิฟอร์เนีย เขายื่นขอสัญชาติออสเตรเลียในปี สองพันสิบสอง และระบุว่าเขาต้องการอาศัยอยู่ในเมลเบิร์น ประเทศออสเตรเลียในอนาคต วอซเนียกมักจะถูกเรียกด้วยชื่อเล่นว่าวอซหรือ The Woz เขายังถูกเรียกว่า The Wizard of Woz และ Steve คนที่สอง ซึ่งหมายถึงหุ้นส่วนทางธุรกิจยุคแรกและเพื่อนเก่าของเขา สตีฟ จ็อบส์ ดับเบิลยู โอ แซด หรือ Wheel of Zeus เป็นชื่อบริษัทที่เขาก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสอง และปิดตัวลงในปี สองพันหก วอซเนียกอธิบายแรงผลักดันที่ทำให้เขาเข้าร่วมกลุ่มฟรีเมซันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ว่า เป็นเพราะเขาได้ใช้เวลากับอลิส โรเบิร์ตสัน ภรรยาในขณะนั้น ซึ่งเป็นสมาชิก Order of the Eastern Star และเป็นสมาชิกกลุ่มฟรีเมซันมากขึ้น เขาได้รับการริเริ่มในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ที่ Charity Lodge Number สามหกสอง ในแคมเบล รัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งปัจจุบันเป็นส่วนหนึ่งของ Mount Moriah Lodge Number สองเก้าสอง ในลอสกาโตส ปัจจุบันเขาไม่ได้มีส่วนร่วมอีกต่อไปแล้ว เขากล่าวว่า ผมเคยเป็นฟรีเมซันและรู้ว่ามันคืออะไร แต่มันไม่เข้ากับบุคลิกด้านเทคโนโลยีและ geek ของผม ถึงอย่างนั้นผมก็สามารถสุภาพกับคนอื่น ๆ จากหลากหลายอาชีพได้ดี หลังจากที่เรายื่นฟ้องหย่ากัน ผมก็ไม่ได้เข้าร่วมอีก แต่ผมได้บริจาคเงินมากพอสำหรับการเป็นสมาชิกตลอดชีวิต วอซเนียกแต่งงานกับแคนดิส คลาร์ก นักกีฬาเรือแคนูพายและเหรียญทองสลาลม ตั้งแต่มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จนถึง พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ทั้งคู่มีลูกสามคน โดยลูกคนเล็กเกิดหลังการหย่าร้างเสร็จสิ้นลง หลังจากความสัมพันธ์ที่โดดเด่นกับแคทที่กริฟฟิน นักแสดง ผู้แปลว่าเขาในรายการ House Tonight ของทอมกรีน ในปี สองพันแปด ว่า คือนักเทคโนโลยีเนิร์ดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาล วอซเนียกได้แต่งงานกับเจเน็ตฮิล ภรรยาคนปัจจุบันของเขา ในด้านทัศนคติทางศาสนา วอซเนียกเรียกตัวเองว่า ผู้ไม่นับถือศาสนา หรือผู้ไม่เชื่อในพระเจ้า เขาเป็นสมาชิกของทีมเซกเวโปโล ซิลิคอนวัลเลย์อาฟเตอร์ช็อกส์และได้รับการยกย่องว่าเป็นแฟนตัวยงของทีมฮอกกี้น้ำแข็ง เอ็น เอช แอล ซานโฮเซชาร์กส์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เขาร่วมเขียนหนังสือ The Official Computer Freak Joke Book ร่วมกับ Larry Wine ในปี สองพันหก เขาร่วมเขียนอัตชีวประวัติของเขาร่วมกับจีน่าสมิธ หนังสือ I Was From Computer Geek to Cult Icon How I Invented the Personal Computer, Co-founded Apple and Had Fun Doing It หนังสือเล่มนี้ติดอันดับหนังสือขายดีของ The New York Times วอซเนียกเคยพูดถึงความรังเกียจเงินทอง และการสะสมความมั่งคั่งมหาศาล เขาให้สัมภาษณ์กับนิตยสารฟอร์จูนในปี สองพันสิบเจ็ด ว่า ผมไม่อยากใกล้เงิน เพราะมันอาจจะทำลายคุณค่าของเราได้ ผมไม่อยากอยู่ในกลุ่มคนที่อยากได้มากกว่าที่ตัวเองต้องการ เขายังกล่าวอีกว่าเขาลงทุนเฉพาะในสิ่งที่ใกล้ตัวเขาเท่านั้น เมื่อ Apple เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ครั้งแรกในปี พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม วอซเนียกได้เสนอหุ้นของตัวเองมูลค่า สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ให้กับพนักงาน Apple รุ่นแรก ซึ่งเป็นสิ่งที่จ็อบส์ปฏิเสธ ในปี สองพันสิบเจ็ด วอซเนียกได้รับสัญชาติโปแลนด์ และเดินทางไปเยือนโปแลนด์ เพื่อพบปะกับตัวแทนภาครัฐและอุตสาหกรรมเทคโนโลยี รวมทั้งเยี่ยมชมบ้านเกิดของพ่อเขาด้วย เขามีอาการ โปรซอปแพกโนเซีย หรือบอดตาใบหน้า วอซเนียกได้แสดงการสนับสนุนเครือข่ายเพื่อสิทธิในการซ่อมแซม ในเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด เขาได้สร้างวิดีโอคาเมโอเพื่อตอบโต้หลุยส์ ลอสแมน นักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิการซ่อมแซม ซึ่งเขาอธิบายว่าปัญหานี้เป็นสิ่งที่ส่งผลกระทบต่อจิตใจของเขาอย่างมากและรุนแรง และให้เครดิตกับความก้าวหน้าของ Apple ของเทคโนโลยีเปิดในทศวรรษ พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ในเดือนพฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วอซเนียกมีอาการหลอดเลือดสมองตีบตันแบบไม่รุนแรงเล็กน้อย ขณะไปพูดที่การประชุมที่เม็กซิโกซิตี้ เขารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลสั้นๆ ก่อนกลับบ้าน วอซเนียกได้รับการให้สัญชาติเซอร์เบียในเดือนธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขากล่าวว่าเขาและเจเน็ต ภรรยาของเขา ซึ่งกำลังจะได้รับหนังสือเดินทางเช่นกัน จะโปรโมทเซอร์เบีย ขณะที่อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกา